เป็นหยังเจ้าคือเอาของสกปรกถิ่มลงแม่น้ำจั่งซั้นหือ
อืมนิดๆหน่อยๆบ่เป็นหยังมั้ง ผู้ใดก็ถิ่มได้คือกันละ แม่น้ำตั้งบักกวงเขาทิมแค่นี้มันสิเป็นหยัง แม่น้ำที่เคยสะอาดใส กลับเต็มไปด้วยมลทิน การระบายน้ำเสียลงสู่ธรรมชาติโดยตรง การทำนาเกลือ ขยะและสิ่งปฏิกูลล้วนก่อมลพิษ ซ้ำร้ายคือการตัดไม้ทำลายป่าทำลายแหล่งเก็บกักน้ำธรรมชาติ ในที่สุดพื้นดินก็ไม่อาจดูดซับหรือชะลอน้ำไว้ในดินได้ รอวันที่จะเหือดแห้งลง พระแม่คงคาจึงร่ำไห้ วิถีชีวิตอันงดงามต้องถูกทำลาย ด้วยน้ำมือของผู้ที่ต่างพักพิงอิงอาศัยกับสายน้ำ ผู้ที่เปรียบเป็นดังบุตรธิดาของสายน้ำ ชีวิตจิตวิญญาณแห่งแม่คงคาจึงเสมือนจะดับวูบลง หลงเหลือไว้เพียงภาพความทรงจำ ทุกสิ่งที่ดีงามสูญสิ้นแล้วนับจากนี้
หกสอง